เวลาสักครู่นะครับ แล้วก็ พอดีผมมากับแม่อบนะครับ อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ของชิปแล้วก็ญาติๆแล้วก็รวมทั้ง เพื่อนๆของชิปด้วยว่า ความรู้สึกอยากจะบอกความรู้สึกก่อนว่า มีลูกชายชื่ออบนะเขาเป็นเพื่อนกับชิปแล้วก็อบเนี่ยมีเพื่อนรักมากที่สุด หลายคนแต่คนหนึ่งคือชิป เพราะฉะนั้นความรู้สึกขณะนี้ ชิปคือลูกชายคนหนึ่ง ที่เห็นมาหลายๆปีนะครับ นั้นในวันนี้ก็พ่อและแม่ก็ขอแสดงความยินดีกับชิป ที่ได้สำเร็จการศึกษาและก็ได้รับประทานเลื่อนยศเป็นนายทหารใหม่ร้อยตรี มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่า วันนี้ถือว่าเป็นเกียรติวันเกียรติยศและศักดิ์ศรีของเรา สิ่งที่ชิปได้ ทั้งเกียรติและศักดิ์ศรี แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตัวเราเท่านั้นแต่ว่าพ่อกับแม่ ได้ศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของครอบครัวด้วย อันนี้ถือว่าเป็นความกตัญญูกตเวที ซึ่ง พ่อแม่เนี่ย ที่เราเนี่ยว่าดีใจแต่พ่อแม่จะดีใจกว่าเรา อย่างที่ผบ.ทบ.ท่านบอกว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือกราบเท้าพ่อแม่ แต่ชิปคงทำอยู่แล้วอาจจะทำทุกวันทำอยู่ในความรู้สึกทำในใจอะไรก็ได้ แล้วก็อยากจะฝากไว้ว่า เราจะไปทำงานที่ไหนไม่ต้องกลัว ทุกที่ทุกหน่วยในประเทศไทย เพราะเราจบจากโรงเรียนเตรียมทหาร จบจากโรงเรียนจปร หรือมีเพื่อนๆญาติอะไรที่ว่าจบนะตำรวจก็ถือว่าเป็นโรงเรียนหลัก เพราะนั้นโรงเรียนเตรียมทหารหรือโรงเรียนในร้อยเนี่ย ได้รับการฝึกฝน ฝึกหนัก ไม่ใช่เฉพาะด้านวิชาการแต่ทั้งร่างกายและจิตใจ พ่ออยากจะบอกว่าไม่มีหน่วยไหนที่เราจะไปทำแล้วมีปัญหาเราจะทำได้ทุกที่เพราะว่าเราถูกเบ้าหลอม เราอยู่ในกรอบอยู่ในเบ้าหลอมของความ เป็นผู้นำ อดทนทั้งด้านร่างกายจิตใจและมีวิชาความรู้ เมื่อไปทำงานที่หน่วยก็เลยไม่ต้องกลัว แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกต่อก็คือ เมื่อเราไปอยู่แล้วเราจะมีรุ่นพี่ และผู้บัญชา สิ่งที่รุ่นพี่และผู้บัญชาก็จะมองเรา ก็คือหนึ่ง ความสุขุม รอบคอบรอบรู้ และต้องใฝ่หาความรู้ในงานหน้าที่ให้ดีที่สุด อันที่สอง การทำงานเราเป็นผู้บังคับหมวด เราต้องไปทำงานกับผู้ใต้บัญชา ในประทวนทหาร เราจะต้องมี ความรู้สึกที่มั่นคงเกี่ยวกับเรื่อง ความซื่อตรงต่อการ ทำงานซื่อตรงต่อเวลา และต้องมีจริยธรรมและคุณธรรมสูง เราถึงจะได้รับการยอมรับจาก ผู้ร่วมงานผู้บัญชาและผู้ใต้บัญชา แล้วก็ ในโอกาสนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่ นะครับ ด้วยความจริงใจ เพราะว่าผมก็เคยมีความรู้สึกเหมือนปีอย่างที่เคยได้รับเมื่อปีที่แล้ว ผมรู้สึกว่าเป็นยังไง แล้วก็ขอโอกาสนี้ก็ขอ อวยพรให้ชิปลูกรักนะ เป็นลูกของพ่อคนหนึ่งแล้วกันนะของแม่ด้วย จงมีความสุขความเจริญ มีความเจริญในหน้าที่ราชการ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย การทำงานก็ขอให้ยึดหลัก อย่างที่บอกไปแล้ว นะ แล้วก็เมื่อทำไปแล้ว อย่าไปหวังผลตอบแทนว่าจะได้สองขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผลสำเร็จของการทำงานคือทำให้งานนั้นสำเร็จ ลูกจะมีความเจริญก้าวหน้า ก็ เล็กๆน้อยๆอันนี้เพื่อนรักฝากมา เพื่อนรักฝากมาบอกนะ อันนี้จากพ่อแม่
ถือว่าตรงนั้นเล็กเตรียม
ไม่ค่อยพูดหน่อย
แม่พูดหน่อยแม่ แม่อวยพรหลานหน่อย
ป้าอ๋อยจะพูดไหมป้าอ๋อย ต่อเนื่องไปเลย ต่อเนื่องไปเลยนะครับ ป้าอ๋อยครับทำไมให้ป้าอ๋อยหน่อยป้าอ๋อยก็พูดอยู่
ยาย
คือ ป้าอ๋อยก็ มีลูกสาวแล้วก็รับปริญญาไปแล้ว ความภาคภูมิใจมันคงจะคล้ายๆกันนะ แล้วก็ พูดแล้วเดี๋ยวลง ก็ คือเห็นชิปมาตั้งแต่ คลอดอ่ะก็เลยมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่ญาติก็เหมือนเป็นญาตินะก็ดีใจ ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ เคยบอกแล้วว่ามีอะไรก็ป้าอ๋อยก็ยินดีนะถ้าชิปจะอยู่ยะลาก็ป้าอ๋อยก็อยู่ยะลา มีอะไรก็เหมือนกับ ป้าอ๋อยกับแม่ก็เป็นเพื่อนรักกัน ชิปก็เห็นว่าป้าอ๋อยก็คือเป็นญาติคนหนึ่งกับลุงชาญนะ ก็ยินดีด้วยจ้ะ
นี่หัวคลอดตัดคลอดเข้ามาด้วย
ดูแล
หัวหน้า
ดูแลตั้งแต่อยู่ใน
ตั้งแต่อยู่ในการห้องเป็นหัวหน้าคลอดห้องคลอด
ที่มันมาจากนี่ปะนี่
แล้วก็